เลยทุกคน
พี่ต้นอย่าจับเอวนู่นนะ
พี่ไม่ได้จับแต่น้อง <laughs> ขับได้ไหมเนี่ย แม่ กูกลัวกูล้มจัง <laughs> หัวเก่งๆเลยโอ้ยรถแรงมาแล้วเบียดก่อนเบียดก่อน เอาใหม่เอาตั้งสติใหม่ เอา
พี่ต้นอย่าเอาขาขึ้นเลย
เอา ทุกคนดู กูไปสุดเลยวัน นี่ อยากลงกับหรือว่ามึงไงนะ ว่าไงก็ไงก็ไงเกิน นี่ไหมนวลเนี่ยนี่ วู้ ทุกคน มีพลขับนะครับผม บีบแกดิ
เนี่ย
<laughs> บีบแกไอ้ยาสุดยอดเลย โอ้ยนู่นบิดเท่าไหร่เนี่ย
23
บอกหน่อย <laughs> เดี๋ยวไม่คุ้ม150จ่ายมาแล้ว ดูวิวนะครับทุกคน วิเอาลงมา
โอ้คุณอย่าเท่งมือตา
ใช่ไหมเล็กเว้นหรือบ้างทุกคน <laughs> เล็กเว้นหรือบ้าง มาสุดยอด
เพราะว่ามันจะขับง่ายกว่าขับยาก
โอ้ยบีบแกแล้วข้างหลังบีบแกแล้ว โอ้โหข้างหลังมาแรงเว้ย โอ้โห วัยรุ่น ไปดูข้างหน้ามัน ไปนู่น พี่สายข้างหน้าแล้ว
เดี๋ยวเลี้ยวโค้งก่อน ต้องเบรกเลี้ยวโค้ง
ครับได้ไหมนี่
ไม่ได้เลี้ยวโค้ง
เอา
ทางออก
นู่
หรือว่าจะไปชมวิว
ชมวิวเลยไป อะไรออกเร็วจัง เฮ้ยมีปลาตีนด้วยใช่ไหมเดี๋ยวดูปลาตีน ไป เห็นไหมนุ่มเห็นไหมเห็นไหม นี่นี่นี่เห็นในกระจกนี่ <laughs> นี่ลอดอุโมงค์นะครับผมลอดอุโมงค์โอ้คนเยอะเว้ย
อู้คนเยอะจังคน
แหมโอ้ย เบาอิดน้องโชคไม่ค่อยมีแต่ไม่ค่อยดีแต่อะไร เฮ้ยคนเยอะเว้ยอ๋อนี่ออกทะเลแล้วนี่หว่า
ใช่เขาบอกว่ามันจะเป็นที่ทะเล1 กิโล
แหม ทุกคน ออกทะเลแล้ว
อ๋อแล้วเนี่ยพอสุดตรงนี้แล้วก็เลี้ยวกลับทางออกตรงนั้นเลยพี่ต้น
โอเคโอเค ไปให้สุดก่อน <laughs> ว้า
นกเหรอ
นกอะไรร้องแม
นั่นพี่บ่นต้นไม้
ไปนู่นรถจะชนเนาะ แทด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  ตรงนี้ก็เป็นทะเลนะครับผม โอ้ ออกทะเลเลยครับผม ดับเลย